นี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านหลานสาวแล้วแล้ว แต่บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์ดีดอกค่ะ
บ่100%
บ่ทันได้100%แต่เขาสิขึ้นอยู่ก่อนเนาะ บ้านทรงโมเดิร์นโมเดิร์นนั่นล่ะ ไปเบิ่งข้างในนำกันไปค่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าเขาปูกระเบื้องแล้วมันเป็นจั่งใด โอ้ กระเบื้องเขาก็สีงามเด้อล่ะ กระเบื้องเขาสีคือบ้านน้าล่ะนาง ทรงโมเดิร์นของเพิ่น เขาเคลือบ ย่างได้อยู่ดอก กระเบื้องเขาก็งามอยู่ สีสะอาดสะอาด เขาสิขึ้นอยู่มื้ออื่นมื้อฮือนี่แหละค่ะ <coughs> นี่ก็ห้องนอน พุ้นน่ะ มื้อนี้มานำกันทั้งเบิดสามสาวสี่สาว
เบิ่งห้องนอนก่อน
ไปเบิ่งดู
มันยังได้ไปหม่องนั่นน่ะ น้าฝนเขาเฮ็ดได้น่ะ
ย่างได้อยู่ว่าซั่น
เขาได้สัญลักษณ์เลย
เบิ่งข้างนอก งบประมาณพี่น้อง งบประมาณแบบประหยัด 130,000 พี่น้องน่าเชื่อบ่ แต่ว่าเขาเฮ็ดเองเด้ค่ะ บ่รวมที่เนาะค่ะเนาะ แค่โตบ้านซื่อๆ นี่ อันนี้ก็สิเป็นห้องครัว ครัวในบ้าน แล้วก็ห้องครัวแล้วแล้วก็ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ก็ห้องส้วม ส้วมเขาก็แล้วแล้ว บรรยากาศหลังบ้านเย็นเย็น โอ้สีกระเบื้องอันสีกระเบื้องของน้ำ ลายหนึ่งต่างหากด้วยเนี่ย สีกระเบื้องของน้ำบ้านเดียวสีเดียวกับดาด้า สีกระเบื้องของน้ำเขาก็งามอยู่ เคลือบเบิดแล้ว เขาเอิ้นอีหยังเอิ้นฉาบเนาะค่ะ ฉาบแล้วแล้วหยังแล้วแล้ว
ถือก็ถือ20 บาทว่าซั่น10 บาท20 บาทบ่คุ้มค่าดอก
หมอนได้เบิด หมอนเพื่อสุขภาพ
เด้หลายดอกพุ่นเด้อน่ะ
เอาหวัดดีเนี่ยสาวๆหวัดดีพี่น้องเขาเนี่ย
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องสะใภ้หลานสาวพี่เลี้ยงนางงามแล้วก็ดาด้า
เรียงตามลำดับ
ดอกสบาย
ไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านเขาเจ้า หลังบ้านก็เย็นดี ปาดเสียงแห่นาคปะนะ พ่อแม่นาค ทั้งนี้ก็สิเฮ็ดอันโรงจอดรถ ที่เขากว้างดีอยู่ค่ะ พี่น้องท่านใดที่ <coughs> มีงบแบบประหยัดประหยัดเนาะค่ะ ลองคิดเบิ่ง ว่าบ้าน มันก็ได้ หลังละ130,000ได้ประมาณนี้ล่ะ ถือว่าดีที่สุดแล้ว บ่ได้จ้างสร้างเฮ็ดเอง
ซื้อแต่ของ
นี่บ้าน เสา17ต้น อันนี้ก็ข้างๆ ข้างนี้อีกข้างหนึ่ง บรรยากาศดีร่มรื่นดีด้วยค่ะพี่น้อง เย็นเย็น <coughs> แต่ว่ามันหักสิบ้านมันหักสิอยู่ข้างนอกจักหน่อยเนาะ ผู้ใดอยากกินหน่อไม้หน่อมีก็บ่ยาก นี่ต้นหน่อไม้เขาเจ้า กอฮวกหลายหลาย มันก็บ่ได้ไกลบ้านคนหลายเด้อล่ะค่ะ นี่ก็สิมีบ้านคนแหน่ นี่ก็บ้านคนบ่ได้น่าย้านเด้อค่ะ นั่นก็บ้านคนนั่น อยู่ริมจักหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ กว้างขวางดี พี่น้องไปค่ะ กลับบ้านนำกันค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 13 เมษาไป เพราะว่าบ้านหลานสาวก็สิห่างอันออกจากบ้านข่อยมาประมาณ 5 โลเนาะค่ะ สวัสดีปีใหม่ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ไทยนำเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนำเนาะค่ะเนาะ ขอให้พี่น้องเฮาทั่วโลกมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้จั่งพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ